สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการคนไทยในต่างแดน Thailand Report วันนี้เช่นเคยครับกับผมการเหมสมิติ
ค่ะ ดิฉันอติพรพลอยศรีค่ะ
มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของคนไทยนะจากทั่วทุกมุมโลกมานำเสนอกันเป็นประจำครับและในวันนี้สาระน่ารู้เรื่องแรกนะครับก็มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาโดยคุณอุ๋มอมาวรินทร์อินทรีสุขครับได้รายงานภาพบรรยากาศของงานยกช่อฟ้าพุทธาภิเษกเบิกเนตรพระประธานและก็พิธีการพัทธสีมานะครับปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดพุทธดัลลัสรัฐเท็กซัสครับโดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์รักษาการเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมทูตนะครับวัดปวรนิเวศและสมเด็จพระธีรยานมุนีเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสนะครับและกรรมการเถรสมาคมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมกันนี้นะครับดร.ชัยยงสัจจิพานนท์เอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตันดีซีได้ไปเป็นประธานฝ่ายฆราวาสซึ่งก็มีผู้ไปร่วมงานทำบุญกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
ค่ะ สาระที่2นะคะ
ครับ
ไปกันที่ประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ วันนี้คุณเอื้องสาลินีปัญญารชุนค่ะ พาไปเยี่ยมชมร้านอาหารไทย ที่ไปออกร้านในงานสงกรานต์ยิ่งใหญ่ ที่เมืองโจฮันเนสเบิร์กไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะที่สารีปัญญาชุนนะคะวันนี้พาแฟนๆของคนไทยในต่างแดนนะคะมาเที่ยวงานปีใหม่นะคะก็คืองานสงกรานต์ Festival นะคะที่เซาท์แอฟริกานะคะวันนี้นะคะคุณจะได้เห็นนะคะว่าวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยนะคะที่นี่เนี่ยนะคะเขาเป็นอยู่กันยังไงทำมาหากินกันยังไงนะคะ มัสมั่นเนื้อสุดยอดค่ะ อาหารเนี่ยมันต้องบอกโอ้โหไม่ได้เลยนะคะ อันนี้มันตำซั่วนะคะเนี่ยลูกชิ้นมีทุกรูปแบบเลยนะนี่ลูกชิ้นเนื้อนะ
เรื่องต่อมานะครับไปที่ประเทศออสเตรเลียกันครับคุณณัฐพันธ์ตรีเมฆรายงาน มานะครับโดยพระมหาวุฒิชัย วชิรเมธีหรือท่านว.วชิรเมธีเนี่ยได้มีโอกาสไปเทศนาธรรมที่ประเทศออสเตรเลียโดยในโอกาสนี้นายพีรวิทย์สุวรรณประเทศนะครับกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์พร้อมด้วยข้าราชการทีมประเทศไทยและครอบครัวได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลที่บ้านพักรับรองกงสุลใหญ่ก็บรรยากาศเป็นที่ชื่นมื่นของผู้ที่ไปร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเพลครั้งนี้เลยทีเดียวครับ
ค่ะ ช่วงต่อไปพบกับช่วงภัยต่างแดน และช่วงนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
ครับ
เข้าสู่ช่วงภัยต่างแดนนะคะ วันนี้คุณการมีอะไรมาเตือนท่านผู้ชมคะ
เรื่องของภัยต่างแดนในวันนี้นะครับก็ได้รับข้อมูลจากท่านผู้ชมที่อยู่อาศัยในช่วงยุโรปตะวันออกนะครับเขาเล่ามาว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีชาวโปแลนด์ชาวยุโรปตะวันออกนะครับ
ค่ะ
หลอกหญิงไทยไปแต่งงานด้วยโดยหลังจากแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายไปแล้วนะครับพอไปอยู่ที่ประเทศเขาในด้านนั้นก็หลอกให้ไปทำงานเหมือนกับไปเป็นคนรับใช้ที่นู่นนะฮะแล้วก็พอไปทำงานบ้านทุกอย่างก็ได้เงินนะฮะแต่ว่าทำงานแบบเหนื่อยยากเย็นมากเลยทีเดียวแล้วก็ฝรั่งชาตินั้นเนี่ยเขาก็มีภรรยาอยู่แล้วก็ไปมาหาสู่กัน
ค่ะ
ในขณะที่คนไทยเนี่ยกลับถูกหลอกให้ไปทำงาน
ค่ะ
นะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเตือนภัยหญิงไทยนะครับจะแต่งงานกับ ชาวต่างชาติเนี่ยก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยทางยุโรปตะวันออกนะครับ เป็นพิเศษเลยที่เขามักจะใช้วิธีนี้เพราะฉะนั้นนะครับก่อนจะแต่งงานกับใครตรวจสอบให้เรียบร้อยว่าเขามีพฤติกรรมอย่างนั้นหรือเปล่าหรือจะแต่งงานไปแบบประสบความสำเร็จจริงๆก็แล้วแต่นะครับแต่เรื่องนี้ตรวจสอบให้เรียบร้อยระวังจะตกเป็นเหยื่อของชาวที่ไปทำงานในต่างแดนครับ
ค่ะ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
คนไทยเรานั้นเชื่อในเรื่องฤกษ์งามยามดีมาก เวลาจะทำอะไรก็ตามบางครั้งทั้งที่มีพร้อมทุกอย่าง แต่ก็ยังไม่ลงมือทำ เพราะอะไรก็เพราะว่าต้องรอฤกษ์งามยามดีเสียก่อน แท้ที่จริงนั้นในมุมของพุทธศาสนาท่านบอกว่าฤกษ์จะงามยามจะดีอยู่ที่คน ถ้าเราทำดีในเวลาใดเวลานั้นแหละเป็นเวลาที่ฤกษ์ดีที่สุด ทำดีในเวลาเช้าก็เป็นเช้าที่ดีทำดีในเวลาเที่ยงก็เป็นเที่ยงที่ดีทำดีในเวลาค่ำก็เป็นเวลาค่ำที่ดี อย่างนี้เขาเรียกว่าฤกษ์ดีอยู่ที่คน หรือจำกันง่าย ๆว่า ถ้าเราทำดีทุกอย่างก็ดีไปตามเรา แต่ถ้าเราทำไม่ดีต่อหาฤกษ์อย่างดีที่สุด ฤกษ์นั้นก็ไม่ช่วยให้อะไรอะไรดีขึ้น ดีชั่วจึงอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำจึงอยู่ที่ทำตัว คนกำหนดฤกษ์ไม่ใช่ฤกษ์กำหนดคน
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ วันนี้ผม มาอยู่ที่กรมการกงสุลนะครับ อยู่กับคุณไพฑูรย์สงแก้วนะครับเลขานุการกรมนะครับ สวัสดีครับคุณไพฑูรย์ครับ
สวัสดีครับคุณดำริศครับ
ครับ ครับอยากทราบว่าที่ผ่านมาชีวิตราชการเนี่ยก่อนจะมาเป็นเลขานุการกรมนี่ผ่านที่ไหนมาบ้างครับ
ครับ
เป็นคนจังหวัดไหนเรียนที่ไหนอะไรเงี้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็คงขอตอบคำถามของพี่ดำริศนะครับว่า
ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นเลขานุการกรมเริ่ม
ครับ
ต้นมาเลยก็คือผมเป็นคนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ตอนที่กำลังเรียนป.5
ครับ
ที่วัดสะเกษนะครับ
ครับ
เป็นพระตอนนั้น แต่ผมก็เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมด้วยผมสมัครสอบเทียบได้พกส
ครับ
ก็คือเป็นพิเศษ ประกาศนียบัตรครู
ครับ
นะครับหลังจากนั้นปีรุ่งขึ้นผมก็สมัครสอบเทียบอีกคือสอบเทียบระดับอนุปริญญา
ครับ
เราเรียกกันว่าพม.
ครับ
แปลว่าพิเศษครูมัธยม
ครับ
พอจบพม.ผมก็ขอคุณพ่อคุณแม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแม่นะครับ
ครับ
ไปเรียนที่อินเดีย
ครับ
ก็เรียนเป็นพระอีกนะครับตั้งแต่ปริญญาตรีจนจบปริญญาโทที่อินเดีย
ครับ ครับ
หลังจากนั้นผมก็สึกเนี่ยเพราะอยากเข้ากระทรวงการต่างประเทศ นะครับ
เพราะไปอยู่ต่างประเทศมาเลยอยากเข้าสู่ต่างประเทศ
ครับ ครับเพราะอยากเข้ากระทรวงการต่างประเทศโดยไม่รู้อะไรทั้งสิ้นว่ากระทรวงการต่างประเทศคืออะไรจริงๆแล้วนะไม่รู้เลยนะฮะแต่ก็มาสอบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สอบตก
ครับ
พยายามอยู่ถึง3 ครั้ง
ครับ
จึงสอบได้ก็ ผมถือว่าเป็นความสำเร็จทางการศึกษา
ครับ
ของเด็กบ้านนอกนะครับท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็เด็กวัด
ครับ
นะครับพี่ดำริศ พอจบเข้ากระทรวงการต่างประเทศได้ ก็ชีวิตก็ รับราชการเจริญก้าวหน้ามาเรื่อยๆ
ครับแล้วไปประจำที่ไหนมั่งฮะ
ผมเคยไปประจำการครั้งแรกนะครับ
ครับ
ที่ประเทศอินเดียที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงนิวเดลี
อินเดีย ครับ
นะครับก็อยู่ที่นั่น4 ปีครึ่ง
ครับ
ที่ภูมิใจมากที่สุดจำได้จนถึงวันนี้ก็คือการช่วยนักศึกษาคนหนึ่ง
ครับ ครับ
คือนักศึกษาคนนี้ ก่อนไปอินเดียเนี่ยเขาตรวจเลือด
ครับ
แล้วก็ปกติทุกอย่าง พอไปอินเดีย ถูกมหาวิทยาลัยจับตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าพบว่ามีเชื้อเอดส์
ครับ
เด็กก็ยืนยันว่าไม่มี
ครับ
ทางตม.อินเดีย ก็จะพยายามที่จะจับเด็กเนี้ยส่งออกนอกประเทศอินเดียกลับประเทศไทย
ครับ
ผมอยู่ที่สถานทูตทำหน้าที่ดูแลเด็กๆด้วยนะครับท่านทูตก็ให้ผมไป ดูว่าความจริงเป็นอย่างไร
ครับ
ผมก็ถามเด็กและถามตำรวจ ตม.นะครับ
ครับ
แล้วก็ตกลงกันว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราตรวจมาแล้ว2 ครั้งแตกต่างกัน ขอตรวจเป็นครั้งที่3ถ้าเด็กนี้มีเชื้อเอดส์สถานทูตพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกส่ง ออกไปแต่ถ้าไม่เป็นขอให้เด็กได้เรียนต่อก็ไปตรวจในสถาบันที่ดีที่สุดในนิวเดลีปรากฏว่าเด็กไม่เป็น
ครับ ครับ
ก็เลยเด็กก็ผมทราบมานะครับว่าเด็กคนนั้นได้เรียนต่อจนจบ
ครับ
นี่เป็นเรื่องความภูมิใจนะครับ
ครับหมายถึงว่าเป็นเรื่องความใส่ใจของเราในการทำหน้าที่ด้วยมากกว่านะฮะแล้ว
ครับ
จาก อินเดียไปที่ไหน LA
ไปที่ LA ครับซึ่งถ้าพี่ดำริจำได้
LA รู้สึกตอนอยู่ LA รู้สึกเฟื่องมากเพราะเป็นคนที่รู้จักคนรู้จักมากแล้วว่าไปช่วยงานชุมชนมากเลย
ครับผม ก็มีความสุขมากแล้วก็มีความภาคภูมิใจ
ครับ
ที่ได้ช่วยคนเยอะเหมือนกันนะครับ
แล้วจาก LA ก็ไปเจนไน
จาก LA กลับมาไปเจนไนอีกรอบหนึ่งครับ
อินเดียอีกรอบ
ครับผมคือผมพูดเสมอนะครับว่าอินเดียเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองของผม
ครับ
นะครับแล้วก็เคยมีสื่อมวลชนคือหนังสือพิมพ์อินเดียเนี่ยเคยมาสัมภาษณ์ผม ก็คุยกันอย่างผมคุยกับพี่ดำริศนะครับ
ครับ
แล้วก็เสร็จเขาก็ไปเขียนว่า Diplomat Indian in Spirit ความหมายคือเป็นนักการทูตที่จิตใจเป็นอินเดียครับ
อินเดียแล้วอยู่เจนไนกี่ปีฮะกลับมาอยู่ที่กระทรวง
อยู่เจนใน4 ปีครับก็กลับมาที่กระทรวง
ที่ปี กระทรวงแล้วก็ได้รับมอบหมายมา
พอกลับมาที่กระทรวง ผมก็ขอไปเป็นหัวหน้าสำนักงานหนังสือเดินทางที่สงขลาอยู่ปีหนึ่งครับ
อ๋อสงขลาปี
ครับเพราะว่า
จะได้กลับบ้านเกิด
จะได้กลับบ้านเกิด
1 ปีนี้ก็ถึงกลับมาอยู่กระทรวง
แล้วก็กลับมาอยู่ที่กระทรวงแล้วก็มาอยู่ที่กรมการกงสุลนะครับพี่
ครับเป็นก็คือ ประวัติก็น่าสนใจ
ครับ
ครับแต่ว่าวันนี้คุยกันตอนหนึ่งคงไม่จบต้องคุย เกี่ยวกับเรื่องงาน ในหน้าที่เลขานุการกรมนี้ต้องคุยต่อไปในตอนหน้า
ครับผม ครับ
ครับวันนี้ขอขอบคุณคุณไพฑูรย์สงแก้วครับเลขานุการกรมการกงสุลนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับกับปฏิทินต่างแดนน้องแอนมีเรื่องอะไรครับ
ค่ะ เริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ไปชมภาพพิธีมงคลสมรสระหว่าง นายพนาทิตาราม บุตรชายนายแพทย์สมพงษ์นางพอใจทิตาราม กับนางสาวรีเบคก้า อลิซาเบธ ซาลาบาว ที่นอร์ทวูดคันทรีคลับ แอตแลนตา รัฐจอร์เจียค่ะ
ครับส่วนประเทศที่2นะครับไปที่ประเทศสวีเดนครับโดยพระครูสุตตพุทธิทัตเจ้าอาวาสวัดพุทธารามสวีเดนนะครับก็ได้แจ้งข่าวขอเชิญชาวไทยในสวีเดนไปร่วมงานวันวิสาขบูชาวันที่ 9 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับส่วนรายละเอียดสามารถสอบถามได้ที่วัดครับและท่านผู้ชมมีเรื่องราวสาระที่น่าสนใจนะครับส่งมาให้ทางรายการออกอากาศได้ผ่านโดย thaioc1@gmail.com ครับ
ค่ะ และสามารถรับชมรายการย้อนหลังโดยการพิมพ์ Thailand Report และตามด้วยวันที่นะคะ
ผ่านทาง YouTube นะครับแล้วก็สามารถติดตามชมรายการได้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Bangkok TV นะครับในเครือเจริญเคเบิลทีวีและก็ยังติดตามชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
ค่ะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้ว เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน